ที่สภ.บางบัวทองกันหน่อยเมื่อวานนี้วุ่นวายทั้งตำรวจแล้วก็คนที่ไปแจ้งความที่โรงพักเนื่องจากว่าจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งบุกขึ้นมาบอกเดี๋ยวจะปาระเบิดให้ตายหมดทั้งโรงพักครับ
ครับ
ฮะ แล้วก็เตะหลังจริงนะ
ออกไปออกไปออกไป
จัดการให้ดีคนเยอะเป็นอันตรายเขาทำอะไรกับคนอื่นแล้วมันจะเป็นปัญหา เราเลยก็ไปเลยเอาให้เด็ดขาด
ไม่ต้องไปเลยนะ
เพียงกับคน
มันไม่ไหวอ่ะ ยังอีก
เฮ้ยกูเป็นเจ้านะถ้าใครกลับหัวกลับหางนะเดี๋ยวกูเดินออกมานะพวกมึงตาย ใครจะเปิดกันแล้วแต่ใครจะยิงกูอ่ะ ไปรักษาก็ไปรักษาไปอะไรก็ไปอะไร ระเบิดหมดจริงๆไม่เชื่อก็ตามใจ
ระเบิดอะไร
ไม่เชื่อเหรอแหมระเบิดเองยังไงครับสายตาโถ
เป็นไงล่ะเมื่อวานนี้วุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย กับตะลุงคนนี้คุณผู้ชมแล้วตำรวจเอาจริงมาหลายรอบแล้ว
เออ
มาหลายรอบแล้วมีอะไรเอะอะก็ชอบมาหาตำรวจ
น่ะ
แล้วไม่ได้มาดีๆด้วยนะมาโวยวายมาบอกเดี๋ยวเตะให้สลบบ้าง
ครู
มารอบนี้บอกมีระเบิดบ้างเดี๋ยวปาให้ตายกันทั้งโรงพักเลย
โอ้โห
ตำรวจเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไม่มีหรอกเพราะว่ามาป่วนหลายรอบแล้วแต่ชาวบ้านที่ไม่รู้เขาตกใจ จะมาแจ้งความจะมาหาคุณตำรวจที่โรงพักพอมาเจอผู้ชายคนนี้เมื่อวานผวากันไปทีนี้จากการไล่จากโรงพักลงมาจนถึงถนนเนี่ยก็ยังโวยวายไม่เลิกนะครับ อายุ 60 ปีแล้วชื่อว่านายประทีปจนในที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจสภ.บางบัวทองเอาล่ะไอสิ่งที่เราฝึกกันมาคล้ายๆกับสยบคนคลั่งอะนะก็ได้ใช้งานและทักษะนั้น5
อ่ะ
นายมาล้อม ปิดล้อมแล้วนี่ดูท่าทีประเมินเขาก่อน ว่าเขาจะไปได้เบอร์ไหนสุดท้ายตำรวจคุมตัวเอาไว้ได้ แล้วพาส่งโรงพยาบาลบางบัวทอง แล้วบางบัวทองบอกโอ๊ยเอาไม่อยู่ส่งต่อศรีธัญญา เพื่อประเมินอาการทางจิตแล้วก็รักษากันต่อทีนี้ตำรวจนะครับร้อยตำรวจเอกชัชวาลเท้าพา รองสารวัตรของสภ.บางบัวทองบอกว่า ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแถวนี้หลายรอบแล้วก็อาละวาดมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันครับ
พูดคนเดียวเอะอะโวยวายครับ
2-3 วันเนี่ยนะหนักเลย
ครับหนักเลยครับก็คาดว่าน่าจะไม่ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ น่าจะมีโรคอะไรสักอย่าง
มีเสพยาเสพติดอะไรไหม
ได้ตรวจสอบแล้วไม่มีนะครับตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีครับน่าจะเป็นอาการเครียดแล้วก็
ไม่มี
ก็เลยแสดงอาการอาละวาดโวยวายเลยครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเครียดให้มาก
อืม
นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าอาการเครียดถ้าเกิดวันไหนถ้าพี่เครียดมากๆเนี่ย อาร์มช่วยดูแล พฤติกรรมพี่ด้วยนะ
ครับ
อย่าปล่อยให้พี่เป็นแบบนี้นะ
พี่จะไม่มาขู่วางระเบิดแถวนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่มี
นะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ